อ่าตอนนี้สี่ทับสามกำลังดูเกี่ยวกับปลาโลมาการแสดงโชว์ของปลาโลมานะคะ นักเรียนตั้งใจ ดู อย่างสนุกสนานมากเลยนะคะ อ่าวันนี้สี่ทับสี่ดูปลาโลมา